โดยให้เศรษฐีที่ชื่อว่าเตียนซีซึ่งอาศัยอยู่ในเมืองนี้ มีหนังสือลวงแจ้งไปยังโจโฉว่าตัวของเตียนซีจะทำการเป็นไส้ศึกอยู่ในเมืองปักเอี้ยง และจะปักธงสีขาวไว้ตรงประตูทิศตะวันตกเป็นสำคัญ เมื่อโจโฉหลงกลและยกทัพเข้าไปในเมืองแล้วกองทัพฝ่ายเราค่อยยกตีขนาบเข้าไปในเมืองปักเอี้ยงและจุดไฟเผาประตูเมืองทั้งสี่ทิศ เพียงเท่านี้โจโฉซึ่งได้รับการแต่งตั้งจากพระเจ้าเฮียนเต้ให้เป็นใหญ่ในหัวเมืองฝ่ายตะวันออกของประเทศจีนก็จะสิ้นชื่อไปทันที เมื่อได้ฟังแผนการอันแยบคายของตันก๋ง ลิโป้ซึ่งเป็นผู้ที่มีแต่พละกำลังแต่ปราศจากปัญญาก็คงจะกระหยิ่มยิ้มย่องด้วยความดีใจและเริ่มปฏิบัติการตามแผนของตันก๋งทันที ฝ่ายโจโฉเมื่อได้รับหนังสือลวงจากเตียนซีแล้วเขาก็เชื่อมั่นในข้อความทั้งหมดทันทีและตัดสินใจเดินตามกลอุบายที่ตันก๋งวางเอาไว้ แต่โจโฉก็ยังโชคดีที่เล่าหัวซึ่งเป็นที่ปรึกษาคนหนึ่งของโจโฉได้กล่าวทัดทานโจโฉเอาไว้ เนื่องจากมีความระแวงในตัวของตันก๋งซึ่งเป็นที่ปรึกษาของลิโป้ ดังนั้นแล้วเพื่อความไม่ประมาทเล่าหัวจึงได้เสนอให้โจโฉแบ่งกำลังทหารออกเป็นสามหน่วย กล่าวคือหน่วยแรกเคลื่อนพลเข้าไป กระทำการภายในเมืองปักเอี้ยง ตามแผนการของเตียนซี ส่วนอีกสองหน่วยที่เหลือก็ให้ซุ่มอยู่ที่นอกเมืองเผื่อว่ามีความผิดพลาดที่เกิดขึ้น ก็จะมีกำลังทหารเข้าไปช่วยเหลือ เอาไว้ได้ทัน ด้วยด้วยข้อเสนอเช่นนี้ของเล่าหัวก็ทำให้โจโฉซึ่งเป็นผู้มีสติปัญญาต้องนึกทบทวนถึงแผนการต่างๆอยู่ในใจซึ่งในที่สุดโจโฉก็เห็นชอบด้วย กับความเห็นของเล่าหัวและแบ่งกำลังทหารของตนออกเป็นสามหน่วย เมื่อโจโฉเคลื่อนกองกำลังทหารมาประชิดกำแพงเมืองปักเอี้ยงแล้วเขาก็สั่งให้ทหารเข้ารบพุ่งกับทหารของลิโป้อย่างดุเดือด โดยเตียนอุยซึ่งเป็นทหารเอกของโจโฉ ได้เข้าต่อสู้กับนายทหาร โฮเสงซึ่งเป็นทหารเอกฝ่ายลิโป้แต่โฮเสงก็ไม่สามารถต้านทานกำลังของเตียนอุยได้จึงถอนจึงถอยหนีไปพร้อมกับกองกำลังทหาร เมื่อโจโฉเห็นว่าฝ่ายตนได้เปรียบเช่นนี้ ประกอบกับมีคนรับใช้ของเตียนซีนำข้อความมาแจ้งกับโจโฉว่าให้โจโฉนำกองทัพทหารเข้าไปในทิศตะวันตก โจโฉจึงสั่งให้กองทัพในส่วนของตนเคลื่อนพลเข้าไปในเมืองโดยชี้โดยใช้ประตูด้านทิศตะวันตก ของเมืองตามที่เตียนซี บอกมา โดยที่ตนเองเป็นผู้นำทัพเข้าไป แม้แต่ลิเตียนซึ่งเป็นทหารเอกของโจโฉ อีกคนจะทักท้วงเอาไว้โจโฉควรรออยู่ในนอกเมืองเพื่อความปลอดภัย แต่โจโฉก็ไม่สนใจกับคำเตือน นั้นๆ เนื่องจากว่าเขาต้องการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับบรรดาทหาร สิ่งนี้สะท้อนให้เราได้ทราบว่าโจโฉมีลักษณะของความเป็นผู้นำอยู่ในตัวเอง แต่เมื่อโจโฉเข้าไปถึงใจกลางเมืองปักเอี้ยงแล้ว เขาก็พบแต่เพียงความว่างเปล่า โดยที่ไม่มีทหารของลิโป้คนใดออกมาทำการรบพุ่ง กับเขาเลย เมื่อเหตุการณ์เป็นไปเช่นนั้น โจโฉซึ่งเป็นผู้ที่มีสติปัญญาดี ก็ทราบในทันทีว่าตนเองถูกลิโป้ทำกลลวงแล้ว แต่ในตอนนั้นเองทหารของลิโป้ซึ่งรอพร้อมอยู่ ก็ปฏิบัติตามแผนทันที โดยหนังสือเรื่องสามก๊กฉบับนี้ แปลโดย พระเจ้าพระยาพระคลังหน ได้บรรยายเหตุการณ์ในตอนนี้เอาไว้ดังนี้ว่า ถึงกลางเมืองมิได้เห็นผู้คนเดินไปมา โจโฉก็คิดสะดุ้งใจ เห็นจะเป็นกลอุบาย จึงร้องสั่งทหารทั้งปวง ให้รีบกลับออกมาจากเมือง พอได้ยินเสียงประทัดแลมาล่อ ทหารโห่อื้ออึงเป็นอันมาก เห็นแสง เพลิงโพลงขึ้นทั้งสี่ทิศ ติดลามไหม้เรือนราษฎรทั้งเมือง เมื่อเรื่องราวดำเนินมาถึงตรงนี้ เราก็พอจะจินตนาการออกแล้วว่า โจโฉจะต้องตกอยู่ในสถานการณ์อันคับขันเพียงใด เมื่อมองไปรอบตัวก็เห็นแต่แสงเพลิงกับข้าศึกบุกทะลวงมาจากทุกๆด้าน แต่ทหารเอกทั้งหลายของโจโฉก็ชักม้าและก็กวักแกว่ง อาวุธเข้าต่อสู้กับทหารลิโป้อย่างกล้าหาญ ดังเช่น เตียนอุยที่พยายามตีฝ่าล้อมของทหารลิโป้ออกมานอกเมืองได้สำเร็จ แต่ก็เป็นที่น่าเสียดายที่ความชุลมุนในการรบทำให้โจโฉพลัดหลงไปจากตน เตียนอุยจึงต้องกลับเข้าไปค้นหาโจโฉในเมืองอีกครั้ง ฝ่ายโจโฉเมื่อไม่สามารถติดตาม เตียนอุยออกไปจากเมืองปักเอี้ยงได้ ก็ขี่ม้าตรงไปที่ประตูเมือง ทางด้านทิศเหนือ และพบกับลิโป้เข้าไปโดยบังเอิญ